สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะพาทุกคนนะครับไปลองเล่นในส่วนของ Random Trial นะเป็นโหมดที่อยู่ด้านหลังพี่นะเป็นโหมดใหม่เลยนี่ก็คือ เอ็น พี ซี Delta นะครับทุกคนนะก็กดเข้ามาดูนะโหมดนี้รู้สึกว่ามันจะมาพร้อมกับ Summer Event นะเพราะว่าสังเกต Event End Date นะครับก็เหลือเวลาอีก ยี่สิบสี่ วันนะครับเราเล่นไปเพื่ออะไรนะครับแล้วก็เล่นง่ายไหมจริงๆเนี่ยพี่บอกเลยว่าเล่นโคตรง่ายแล้วก็สามารถที่จะ AFK ได้ด้วยนะครับเรากดไปที่ shop นะครับทุกคนมันจะมีของให้แลกแบบมากมายเลยนะครับที่น่าสนใจเนี่ยสำหรับพี่นะที่น่าสนใจสำหรับพี่นะคนอื่นอาจจะไม่เหมือนกันนะคือพี่ว่าอันนี้นะ Enemy Spirit Enemy Spirit เนี่ยคืออะไรนะก็คือเป็นการคิวนะสมมุติว่าพี่กดใช้งานเนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับเท่ากับพี่ได้ หนึ่งร้อย คิวนะ Enemy Spirit เป็นมันใช้ยังไงพี่พาไปดูดีกว่าอะสมมุติกดตัวละครขึ้นมาสักหนึ่งตัวละครอย่าง Red Eye แล้วกันแล้วก็ไปที่ Skill Tree นะเห็นว่ามันจะมี Enemy Spirit อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะถ้าพี่เปิดใช้งานเนี่ยหนึ่ง Enemy Spirit เท่ากับ หนึ่งร้อย คิว แล้วเมื่อกี้มัน หนึ่งร้อย อันก็เท่ากับ หมื่น คิว ใช่ปะเท่ากับมันจะประหยัดเวลาในการฟาร์มคิวไปได้ หมื่น คิวเลยนะครับแต่ว่าในส่วนเวลาที่ restock เนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันกี่วันนะครับทุกคนนะพี่ไม่แน่ใจมันอาจจะ ห้า วันหรือ สาม วันหรือเปล่าเนี่ยดูจากหลอดตรงนี้อันนี้หนึ่ง day ป่ะสอง day สาม day สี่ day พี่ว่าน่าจะประมาณ ห้า วันป่ะ restock เนี่ยเออไม่แน่ใจนะว่า ห้า วันหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ สอง วันแน่ๆเพราะว่าพี่เคยเห็นมันเป็นเลข สาม อยู่นะเออน่าจะแบบน่าจะมากกว่า สาม วันนะถ้าเกิดใครรู้ว่า restock กี่วันเนี่ยคอมเมนต์บอกได้ซึ่งเอ่อ restock ส่วนตัวมองว่านานเกินไปนะ <laughs> ตอนแรกกะว่าเออจะมาปั๊มในส่วนของ Enemy Spirit ซะหน่อยนะครับนะก็เก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆนะมันก็ช่วยให้เราได้เขาเรียกว่าอะไรให้เราไม่ต้องไปฟาร์มคิวได้ต้องหมื่นคิวนะก็ประหยัดเวลากันไปนะแล้วก็
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับ ตัว เอ็ม วี ไอ พี นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด ที ที หนึ่งสองสามสี่ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทนะครับ
ของตามนี้เลยเนี่ยน่าสนใจก็ Mystic Shard ก็น่าสนใจ Perfect ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ Reroll นะ Pearl ก็มาแลกกันได้ประมาณนี้นะครับทุกคนส่วนวิธีการเล่นนะครับมาเดี๋ยวไปเล่นพร้อมกันเลยไม่ต้องจัดทีมอะไรเลยนะทุกคนนะไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเล่นนะครับทุกคนนะแล้วก็เรากด Enter เข้าไปเลยแบบนี้นะครับมามันจะ random ด่านนะครับทุกคนนะด่านเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะเป็นการ random ด้วยแต่ละด่านก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่ดวงแล้วกันว่าใครจะเจอ ด่านสั้นด่านยาวนะ ถ้าเป็นด่านยาวเนี่ย AFK ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นด่านสั้นมากแบบสั้นเกินไปเนี่ย ก็จะอาจจะ AFK ไม่ได้นะครับทุกคนนะ เราก็ต้องกด replay ไปเรื่อยๆ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ตอนนี้พี่ได้ด่านอะไรเนี่ย พี่จำชื่อด่านไม่ได้นะครับทุกคนนะ เอ้ยนี่ไงมันบอกอยู่อะไรเนี่ย อ่า Fire Fighter Base เหรอทุกคนนะ ก็อ่ะเราก็เข้ามามันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็จะมีปุ่ม Start อยู่ตรงนี้ อ่ะ กด Start ไปเลยนะครับทุกคน เราจะไม่มี unit เลย แต่ว่าเราจะมีเงินเนี่ยเริ่มต้นที่ หกร้อย นะ เรากด reroll นะ เรากด roll unit ตรงนี้ไม่ใช่กด reroll กดตรงนี้ไป เห็นปะมันจะมี unit นะครับเข้ามาแบบนี้ในช่องเรา แล้วก็ค่าวางมันจะศูนย์นะครับ แล้วก็เราก็สามารถวางเล่นได้เลยแบบนี้นะครับทุกคนนะ ถ้าเราดวงดีนะ ได้ตัวดีๆนะ มันก็จะเล่นได้ไกลนะครับทุกคนนะ นึกออกปะบางทีเนี่ยพี่ได้ตัวแบบตัวเก่งๆอ่ะ อย่างตัวเอ่อโกคูโกคูเลสอ่ะที่เป็นตัวที่อยู่ใน Abyssal Trial ที่พี่เพิ่งรีวิวไปนะทุกคน อ่ะเห็นปะอันนี้ก็คือกากๆนะ อันนี้คือเราเกลือนะทุกคนนะ จริงๆถ้าโชคดีกว่านี้เนี่ยพี่จะได้แบบ เออถ้าได้ Celestial มาหรือตัวอะไรที่เก่งๆนะ มันก็จะเล่นง่ายกว่านี้นะครับทุกคนนะ ตอนนี้มีแต่ตัวกากๆนะครับทุกคนนะ แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากวางไปแบบเนี้ย วางแบบเนี้ย คือเลือดมันก็ไม่ได้เยอะนะ อาจจะปรับคูณหนึ่งดูนะเห็นปะเลือดมัน สามพัน เองนะครับ แต่ว่า damage ตัวพวกนี้ที่เราได้มาเห็นปะสามร้อยอะไรเงี้ย เนี่ยดวงพี่เกลือมากเลยเนี่ย <laughs> ถ้าแบบนี้เราก็อาจจะแบบแพ้เร็วนะครับทุกคนนะ ซึ่งพี่ไม่แน่ใจด้วยว่ามันมีทั้งหมดกี่ wave นะ มันเหมือนมันจะเล่นได้เรื่อยๆ คล้ายๆ infinite เลย เนี่ยเราก็ดูว่าตัวไหน damage น่าวางเนี่ย ตัวไหน damage น่าวางเนี่ย damage สามร้อยเนี่ยสามร้อยอิจิโกะ แล้วเราก็จะวางได้ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับทุกคนนะ เราจะวางได้ทั้งหมด สิบ ตัว แล้วเราสามารถขายทิ้ง สมมติเนี่ยเอ่อเนี่ยคิริโตะซ้ำใช่ไหมลากมาตรงนี้ได้เลยนะ ทุกคนสามารถลากมา ตอนแรกพี่ก็งงว่าถังขยะเอาไว้ทำอะไรนะ นี่เราสามารถลากมาทิ้งแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคนนะ แต่ว่าเราไม่ได้เงินนะ เราก็กด reroll ไป เนี่ยจังหวะนี้ถ้าเราได้ตัวที่เป็นแบบ Celestial หรือเป็นแบบเอ่อที่แบบ ultimate พี่ยังไม่เคยได้ ultimate ว่ะ พี่เคยได้ Celestial มาแล้วอะถ้าได้ Celestial มานะ มันจะช่วยให้เราเล่นได้แบบ chill เลย เออ ตัวที่เป็น Celestial หรือ mythic อะไรก็ได้ที่มา ถ้ามาตอนนี้คือช่วยได้เยอะนะครับทุกคนนะ อันนี้คือปรับคูณสามเพราะว่าจะได้เล่นง่ายหน่อย อ่ะ reroll ไป อันนี้คิริโตะ damage โอ้โห นี่ไม่ใช่คิริโตะ นี่มันชินอูนี่หว่า จินอูของเรา โอ้โห เกลือจัดทุกคนนี่ จินอูมาวางแม่งเลย เราก็วางได้ สิบ ตัวนะ ดูที่ Unit Manager อันนี้ ตอนนี้เราวางไปแล้ว ห้า ตัวนะ ก็สามารถอัปเกรดอะไรได้ปกตินั่นแหละนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกด N ดูได้นะก็เราได้ไอตัวของรางวัลเท่าไหร่แล้ว ได้ แปด นะครับนะ ได้ แปด แล้วก็ไอตัว Random Cube นะทุกคนนะ Summer Random Cube เดี๋ยวของรางวัลตรงเนี้ย มันจะจำกัด max อยู่ที่ ห้าพัน นะ เห็นปะตอนเนี้ยพี่มีอยู่ สองร้อย เห็นปะสองร้อยสองทับ ห้า เค เอ็กซ์ เห็นปะมันเขียนว่า ห้า เค แสดงว่าเขาก็กัน AFK มาในระดับหนึ่งนะครับทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเกมนี้พี่จะปล่อยแพ้ดูนะทุกคนนะ เกมนี้พี่จะปล่อยแพ้ เพราะว่าเราถ้าเราไม่ได้ตัวอะไรดีๆเลยอ่ะก็ปล่อยแพ้ไปเลยก็ได้นะครับทุกคนนะ แล้วก็เดี๋ยวลองเล่นเกมใหม่ดู อ่ะพี่จะกด re ดูนะ พี่ไม่แน่ใจว่าเห็นปะอันนี้พี่ได้มา สิบ อันนะครับ พี่จะกด re ดู แล้วก็เดี๋ยวดูดีว่ามันจะโผล่มาด่านเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันจะเปลี่ยนด่านนะครับ พี่ไม่ได้เปิด same list retry นะครับทุกคนนะ เพราะว่า การเปิด Same Read Detail เหมือนมันจะยัง bug อยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนทำให้มอนมันเดินช้านั่นเองนะพี่จะใช้วิธีการ warp แบบนี้เอานะก็คือปิด Same Read เข้าไปอ่ะด่านเดิมนะครับทุกคนนะพี่ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ไหนมันถึงจะเปลี่ยนด่านใหม่นะเพราะว่าพี่เคยแบบกด replay แล้วก็เปลี่ยนด่านนะเออพี่เคยกด replay แล้วมันเปลี่ยนด่านก็มีนะครับทุกคนอ่ะพี่กดสตาร์ทรอบนี้นะ พี่ไม่เล่นแล้วกันนะดูดิว่าพี่จะได้ของรางวัลหรือเปล่าพี่จะไม่เล่นนะแล้วก็ปล่อยคูณสามดูปล่อยมอนเข้าบ้านดูว่าด่านเนี้ยมันก็พี่ว่ามันก็ยาวอยู่เหมือนกันนะอ่ะแต่ว่าพี่จะลองกด roll unit ไปเรื่อยๆแล้วกันเผื่อว่ามีตัวดีๆให้ทุกคนเห็นนะครับทุกคนนะเนี่ยก็โอ้โหอะไรเนี่ยเดนจิ damage เจ็ดสิบ damage สามร้อยอันนี้มอนมาเท่าไหร่ชุดแรก wave แรกนะทุกคน wave แรกมัน damage หนึ่งพันนะครับอ่ะปล่อยไปเลยนะปล่อยไปเลยอ่ะปล่อยหลุดไปปล่อยหลุดไป อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของรางวัลของรางวัลมันจะมา wave สี่หรือ wave หกพี่จำไม่ได้แล้วว่ะ อ่ะตัวดีๆยังไม่มานะทุกคน อ่ะของรางวัลยังไม่มานะ wave สี่ไม่ใช่ละน่าจะ wave ห้าหรือ wave หกหรือเปล่าของรางวัลยังไม่ขึ้นนะเพราะว่ายังไม่ขึ้น N ตรงนี้นะเนี่ยนี่มามา wave ห้านะทุกคนนะ wave ห้าก็ได้มาสองอันเนี่ยเราก็ปล่อย AFK ได้นะเนี่ยก็ปล่อยแพ้ไปเลยนะปล่อยแพ้ไปเลยทุกคนทุกคนก็จะได้มาสองนะได้มาสี่อันแล้วนะ wave หกนะได้มาสี่อันละตัวดีๆก็ยังไม่มาก็ไม่เล่นนะทุกคนนะเนี่ย ก็ปล่อยแพ้ไปแบบนี้เลยนะแล้วเราก็ปั๊มนะเราก็เปิดปั๊มได้เลยนะเปิดปั๊มแล้วก็ replay replay ไปเรื่อยๆนะเอ่อถ้าเกิดว่าเอ่อไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงนะเนี่ยเห็นปะพี่ก็ได้มาเป็นสองศูนย์แปดแล้วอะเดี๋ยวเราเล่นอีกสักเกมหนึ่งนะครับทุกคนนะอีกสักเกมหนึ่งดูว่าจะเป็นยังไงนะเราก็จะมีตัวดีๆมาให้หรือเปล่านะอันนี้คือวิธีที่พี่บอก AFK ก็ไปตั้งปุ่มง่ายๆนะทุกคนก็ไปตั้งปุ่มกันได้เลยก็คือไม่ต้องเล่นไม่ต้องวางตัวอะไรทั้งนั้นนะกด replay อย่างเดียวนะแล้วก็กด start ปุ่มแรกอยู่ start ปุ่มสองอยู่ replay นะครับทุกคนแล้วก็ปล่อยแพ้ไปเลยประมาณนี้อ่ะมามันทำไมมันอยู่ด่านเดิมเหมือนเดิมนะอ่ะกด start ไปแล้วก็ roll ไปตัวดีๆมาเลยได้ปะยังไม่มาเลยตัวดีๆเอ้ยยังยังไม่นับนับถอยหลังอยู่กดไปนะทุกคนเอ้าทำไมกดไม่ได้มาแล้วมาแล้วก็กากเหมือนเดิมนะ damage หนึ่งร้อยดาโอ้โห damage อ้าววางจินอูไปก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหวงเล็กมากเลยทุกคน <laughs> roll ต่ออ่ะลูฟี่ damage เท่าไหร่หนึ่งร้อยอ่ะตัวนี้ร้อยเก้าสิบสองนะอันนี้ร้อยเก้าสิบสองบูจิต้าเหรอ อ่ะ roll ต่อ ก็เกลือนะครับทุกคนก็เอ้ยมานั่งตอนไหนเนี่ยทำไมวะเดินไม่ได้เอ้าตรงนี้สามารถนั่งได้ทุกคน <laughs> โอเคกระโดดออกมา ก็ยังเกลือเอ้ยนี่นี่นี่ epic โอ้ย epic damage ร้อยห้าสิบบ้าไปแล้วนะครับทุกคน epic damage ร้อยห้าสิบ โอ้ไม่นะโอ้โหอะไรเนี่ยสมายสมายอะไรมาทำไมเนี่ยโอ้โหด่านนี้ถือว่าไม่ไม่พี่ว่ามันไม่ยาวหรอกพี่ว่ามันสั้นว่ะ เออน่าจะแพ้แล้วทุกคนแพ้แล้วน่าจะแพ้แล้วปรับไปคูณหนึ่งทุกวันนี้คือไม่มีตัวแบบมันไม่มีตัวที่แบบว่าเป็น Celestial มาเลยอะคือแบบต้องดวงดีนะถึงจะเล่นต่อได้ยาวๆนะทุกคนนะต้องดวงดีระดับหนึ่งละอันนี้โอ้โหไหนตัวไหนตีเร็วบ้างวะเนี่ยตัวนี้ตีสามวิเหรอลูฟี่ตีสามวิอ่าวางไว้ ลูฟี่ต่อยไปธาตุไฟเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ยนี่ต้องเอาธาตุน้ำนี่หว่าเพราะว่าธาตุน้ำมันชนะธาตุไฟนี่ตีแม่งเลย โลไปเกลือว่ะทุกคน คือต้องดวงดีประมาณไหนวะเนี่ย เออ ใครเคยแบบ เออ roll ได้ตัวอะไรบ้างก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะทุกคนนะ แบบว่า คือพี่ก็ไม่รู้ว่ามันมีเอ่อจำกัดหรือเปล่าว่าได้ตัวแบบ ไม่แน่ใจว่ามี godly ไหม หรือว่ามี ultimate หรือเปล่า ซึ่งที่พี่เคยได้สูงสุดอ่ะคือแค่ Celestial นะครับทุกคนนะ ก็คือตัว Celestial แล้วเป็นตัวใหม่ด้วยนะ ก็คือตัวโกคู and เวจิต้านั่นเองนะครับผมที่อยู่ใน Abyssal Trial ที่เป็นผมแดง เป็นร่างผมสีแดงๆนะ ซึ่งก็คือได้มาก็คือเก่งเลยนะ เล่นไปได้หลาย wave เลยนะครับทุกคนนะ เล่นไปได้หลาย wave เลย ตอนนี้เราได้มาเท่าไหร่ละอืมยังไม่มีเลย เออทันจิโร่ damage โอ้โห น้อยมากทุกคนไม่ไหว ไม่ไหวจริง <laughs> ไม่ไหวจริง โอ้ ไม่ไหวอะทุกคน ไม่ไหวนี่ได้มาเท่าไหร่ อ่ะสองร้อยสิบแปด พอเราได้ตัวคิ้วมาเนี่ย มันก็บวกให้เราทันทีเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องรอจบเกมนะ ไอ้คิ้วเนี่ยเวลามัน drop เนี่ย มันก็เข้ากระเป๋าเราเลยทันทีนะ อ่ะอีกเกมนึงอีกเกมนึงอีกเกมนึง อยากแบบอยากกดแล้วแบบได้ตัวดีๆ ให้ทุกคนเห็นไงก็คือ พี่ก็ทำคลิปเร็วๆไปเลยนะครับทุกคนนะก็คือไม่ได้ไปตัดช่วงที่ว่าได้ตัวดีๆมาให้ดูนะ เพราะว่าไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น เพียงจะมาบอกว่าเออเข้ามาเล่นตรงนี้กันได้นะเผื่อใครลืมซึ่งคือพี่ก็เพิ่งจะมาเล่นในช่วงเนี่ยแหละ ช่วงนี้แหละช่วง สองสาม วันนี้แหละทุกคน ซึ่งตอนแรกคิดว่ามันเป็นการ Random Trial เอ้ยตอนแรกอะตอนแรกพี่อ่านว่ามันเป็น Random Trade เออพี่คิดว่ามันเป็นโหมดที่แบบเอาไว้ Random ไอ้พวกตัว buff กิจ buff Overlord ไงซึ่งพอมาอ่านทีเอ้ามันเป็น Random Trial นี่หว่าทุกคน ซึ่งก็ไม่ใช่นั่นเองนะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นดูแล้วมันก็เอ้ยมันก็พอเล่นได้นะเออประมาณเนี้ยเอ้ยนี่เป็นธาตุแสงละอ่ะก็วางตัวนี้ไปธาตุแสงเหมือนกัน ไม่ได้เลยว่ะแอสตานี่แอสตาชนะธาตุแอสตาชนะธาตุอ่าแอสตาชนะธาตุอ่าประมาณนี้แอสตาหวดไปแอสตาหวดไปนี่แอสตาหวดอยู่อัพแอสตาเท่าไหร่อัพแอสตาแปดร้อยโอ้โหได้ damage นิดเดียว ไม่อัพดีกว่า ไม่อัพดีกว่า เอ้ยเดนจิเดนจิก็ชนะธาตุเออเดนจิเดนจิ damage แค่เจ็ดสิบ <laughs> ระยะน้อยมาก โอ้มันมันดวงไม่มาทางพี่เลยว่ะทุกคน นี่ดวงไม่มาทางพี่เลยเอาปล่อยไปไม่ได้อะไรเลย อ่ะนี่เลยก็ไม่ได้เลยนะทุกคนนะอ่ะถ้าเราโชคดีเจอด่านที่มันยาวๆ อย่างเช่นด่านของไคโดอ่ะ map ด่านไคโดนะทุกคนนะด่านนั้นนะค่อนข้างยาวนะ เราก็ปล่อยแพ้นะ เราจะได้ในส่วนของไอเนี้ยมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วเราก็เล่นอยู่งั้นนะกด replay อยู่อย่างนั้นนะครับทุกคนประมาณนี้ พี่ไม่แน่ใจว่าเรื่องของด่านเนี่ยมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนทุกชั่วโมงหรือเปล่านะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจใครรู้ก็คอมเมนต์ได้เห็นปะเนี่ยก็ได้มาเท่านี้แหละสองสองหกแล้วนะครับทุกคน แต่ถ้าพี่อยากแลก Enemy Spirit หนึ่งร้อย ชิ้น พี่ก็ต้องหา ห้าพัน นะครับทุกคนนะ ซึ่ง ห้าพัน เนี่ยก็น่าจะต้องปล่อย AFK นานอยู่เหมือนกันเนาะ เออประมาณนี้ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนก็คงมีประมาณนี้ทุกคนลองไปเล่นกันดูนะ แล้วก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยว่าได้ตัวอะไรกันบ้าง มีตัวอะไรเก่งๆแบบ คือไม่แน่ใจนะ อย่างที่บอกนะว่ามีแบบมีโอกาสได้ godly ไหม หรือว่ามีโอกาสได้ตัวอะไรที่มันสูงกว่า Celestial ไหมนะครับทุกคน โอเคไหม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ